สวดปาฏิโมกข์เป็นภาษาไทยได้ไหมครับเวลาลงอุโบสถนะครับวงเล็บว่ามีบางวัดสวดเป็นภาษาไทยครับสงสัยครับอาจารย์ครับผม
ฟันธงนะครับไม่ได้ครับ ทำไม่ได้เพราะมันเป็นสังฆกรรม ปฏิโมกข์เป็นกรรมไหนครับมันเป็นกรรมสี่อย่าง ยติกรรมเอ้ยอยติกรรม ยติทุติยเอ้ยอปโลกนกรรมยติกรรมยติทุติยกรรมยติตุตกรรมเป็นกรรมไหนครับ เป็นกรรมไหนเป็นยติกรรมใช่ไหม นะครับเป็นยติกรรมนะครับเมื่อเป็นยติกรรมต้องสวดด้วยภาษาบาลี นะครับด้วยภาษาบาลียกเว้นอปโลกนกรรมบางอย่างใช้เป็นภาษาไทยได้ นะครับ ถ้าสวดภาษาไทยไม่รู้มันจะตั้งสุนาตุเมยังไง นะครับ ขอสงฆ์จงฟังคำของข้าพเจ้าอะไรทำนองนี้นะครับจริงๆภาษาไทยมันไม่สามารถ คุมเนื้อหาสาระของ ธรรมวินัยแต่ละข้อแต่ละข้อได้ถึงมันจะรู้เรื่องก็ตามทีนะครับรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามทีแต่ว่ามันก็ไม่สามารถ คุมเนื้อหาสาระได้หรอก ได้เป็นบางส่วนนะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่สุดที่โบราณกรรมเมืองไทยทั้งหลายเนี่ยจึงพยายาม แล้วก็ทรงกันมาอย่างว่าสวดเป็นภาษาบาลี นะครับแม้แต่บันทึกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเองเนี่ย นะมันการแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่จะแปลผิดได้ นะสมัยโบราณเนี่ยดูเหมือนเขาจะศึกษาโดยผ่านภาษาบาลีมาโดยตรงเลยไม่ได้แปลมาสู่เป็นภาษาต่างๆเอาไว้ ก็เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของธรรมวินัยเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ จำเป็นนะครับที่จะต้องคงอนุรักษ์รักษาแบบแผน โบราณได้เมื่อเราสวดปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลีเป็นภาษาไทยได้กรรมอย่างอื่น อย่างเช่นกฐิน การสวดให้กรรมวาจาให้ผ้ากฐินนี่ก็ดีหรือสวดถอนสีมาอะไรก็ดีวิธีการอุปสมบทยติ จตุตกรรมกรรมวาจาก็ดีเนี่ยเราก็คงจะใช้เป็นภาษา ไทยได้นะครับอย่างนั้นมันจึงไม่ไม่ควรที่จะไปทำเพราะมันจะเลอะเลือน นิกายที่มันเลอะเลือนออกไปออกไปเนี่ย นะที่พระเณรที่ชอบเลอะเลือนก็คือชอบแปลงภาษาเอ๊ะมันมันมีความคิดว่าควรที่จะเป็นภาษาไทย เดี๋ยวนี้ผมได้ยินแม้กระทั่งสวดปริวาสก็ให้เป็นภาษาไทย เออสวดนะครับผมเข้าไปลุยมาแล้ววัดเนี่ย เออเขาสวดภาษาไทยไปเดโมก็สวดภาษาไทย แต่เราก็ไม่สามารถชี้แจงเขาเข้าใจได้หรอกเพราะเขามีทิฏฐิเกิดอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้น นะครับเขาอ้างเหตุผลว่ามันยุคไหนสมัยไหนแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องแล้วภาษาบาลี นะครับ แต่คำว่าภิกขุกับใช้ ได้ยำจริง นะครับคำว่าภิกขุกับใช้เป็นภาษาบาลีแต่คำสวดสังฆกรรมอะไรต่างๆกลับไม่ใช้เออแล้วกัน แปลกดีนะครับ อันนี้ก็ให้พวกท่านทั้งหลายศึกษานะครับศึกษาโดยการผ่านภาษาบาลีนี่แหละนะครับมันจะอมตะดีถ้าเราเข้าใจภาษาบาลีแล้วเนี่ย ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าก็ค้นคว้าง่ายทำความเข้าใจง่ายนะครับเรื่องภาษาจึงเป็นเรื่องสำคัญภาษาบาลีเราเป็นพระก็เพราะภาษาบาลีนะครับ แล้วเราจะออกจากอาบัตินู้นอาบัตินี้ได้โดยเฉพาะอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยนะเป็นภาษาบาลีนะครับ สังฆกรรมน้อยใหญ่ต่างๆที่เราทำกันผ่านภาษาบาลีกันทั้งนั้นเลย ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายต้องศึกษาภาษาบาลี ไม่ต้องมาเอามาหาก็ได้นะครับขอให้มันรู้มันเข้าใจนะนะไม่ต้องไปสอบมาหาก็ได้นะครับขอให้มันรู้ว่าภาษาบาลีเนี่ยมีการเป็นอย่างไรแล้วก็มีคำสวดอย่างไรมันถูกอักขระถูกขั้นตอนอย่างไร ที่มันมีการแตกแยกว่าพระมันเป็นพระหรือไม่เป็นพระก็เนื่องจากว่า เรื่องการสำเนียงการสวดของภาษาบาลีนี่แหละ นะครับแตกแยกกันมาแต่งเป็นนิกายนนนิกายนี่คือสวดเอ๊ะมันถูกอักขระหรือเปล่า อันนี้สาเหตุผลมาจากอะไรก็เพราะเรื่องของภาษาบาลีนั้นภาษาบาลีจึงมีความสำคัญนะครับมีความสำคัญให้พวกเราช่วยกันศึกษาภาษาบาลีแล้วก็ บางอย่างที่มันเป็นภาษาไทยก็ให้มันเป็นภาษาไทยแต่บางอย่างที่มันไม่สามารถเป็นภาษาไทยได้ก็จะมาคิดอุตริเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นภาษาไทยไป ไม่งั้นมันมันจะยุ่งกันใหญ่มันจะเป็นปัญหาเรื้อรังกันไปนะครับขอชี้แจงธรรมนี้ครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับเนื่องด้วยว่าช่วงนี้ที่ที่วัดเขาก็เพิ่งเพิ่งได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับปาฏิโมกข์ไปนะครับก็จะให้เหตุผลเพิ่มเติมบางประการนะครับ อันที่จริงแล้วนะครับในการใช้ภาษาไทยร่างก็มีบางอย่างใช้ได้นะครับเช่นการกล่าวคำลาสิกขา จำกันได้ใช่ไหมครับคำลาสิกขาจะต้องครบองค์หกซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ต้องพูด ด้วยภาษาอะไรก็ได้ที่ผู้ฟังเข้าใจได้เช่นว่าถ้าเกิดพระอังกฤษก็พูดไทยไม่ได้อยากจะสึกกล่าวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับได้ตรงนั้นไม่ได้ห้ามนะครับไม่ใช่เป็นกรรมอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกแต่เบื้องต้นหรือกรณีการปลงอาบัติ บางท่านไม่รู้ครับสัพพาตาปฏิโยโรจมิครับแต่พูดนะครับโดยนัยยะที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนั่นแหละนะครับแล้วก็นั่งอยู่ในที่พร้อมหน้าอย่างนี้นะครับ ออกไหมครับอาบัติเป็นอันออกไหมครับเป็นอันปลงไหม ปลงได้นะครับแต่ถามว่าทำไมสวดปาติโมกข์เนี่ยนะครับหรือกรรมอย่างอื่นเช่นยติจตุถกรรมเนี่ยไม่สามารถใช้เป็นภาษาอื่นจากภาษาบาลีได้นะครับ เวลาเราไปดูพวกเหล่านี้นะครับถ้าเราดูบาลีเลยเนี่ยมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งว่าสกะภาเสนะด้วยภาษาของตนกรณีถ้าเราไปดูตรงการ ปลงอาบัติก็ดีหรือว่าการกล่าวคำลาสิกขาก็ดีก็จะมีคำนี้อยู่ด้วยนะครับอีกสำคัญที่ประการหนึ่งเวลาการตั้งยตินะครับ มันจะมีเรื่องของ ที่เราต้องเอามาจับนะครับก็คือเรื่องของกรรมวาจา มันจะมีเรื่องของกรรมวาจาวิบัติเข้ามาด้วยก็คือว่าการสวดสิถินเป็นธนิต หรือธนิตเป็นสิถินหรือว่าสวดอะไรนะครับนิคหิตเป็นวิมุตติและวิมุตติวิมุตติเป็นนิคหิตอย่างนี้นะครับ กรรมนั้นจะเสียเลยนี่ไม่ต้องพูดถึงภาษาไทยนะครับ สวดเป็นภาษาบาลีนั่นแหละ คือสวดปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลีนั่นแหละนะครับแต่ว่าตั้งยติผิดนะครับเช่นยังไง เช่น ตัวอย่างเช่นนะครับ ต้องสวดเป็น อ่าเอาเอาช่วงต้นของปาติโมกข์ก็แล้วกันนะครับง่ายๆดีปกติอะไรครับ สุนาตุเมพันเต ตังโค อชุโปสโทปนารโตยดิตังคสะปตะกลังตังโคอุโปสทังกเรยะ ปาติโมกขังอุดิเสยะอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้แทนที่เราจะเป็น สุนาตุเม นะครับ พันเตสังโฆอย่างสังโฆก็สำคัญนะครับสังโฆถ้าเราดูเผินๆถ้าเราออกเสียงไม่เป็นเนี่ยมันจะกลายเป็นสังโฆสังโฆที่เป็นคอควายไม่ใช่ โคที่เป็นคอระฆังทีนี้ความหมายเปลี่ยนเลยนะครับสังโฆที่เป็นคอระฆังนะครับจะหมายถึงหมู่หมายถึงหมู่ภิกษุสงฆ์แต่ถ้าเป็นคอควายปุ๊บเป็นอะไรครับเป็นความคล่องความกำหนัดใช่ไหมครับ เออความหมายเปลี่ยนเลยนะแทนที่บอกว่าภิกษุสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าขอจงฟังข้าพเจ้ากลายเป็นความกำหนัดมาฟังผมอะไรอย่างนี้มันเพี้ยนไปเลยนะครับฉะนั้นในส่วนของการสวดนะครับปาติโมกข์นี่นะครับยังไงก็ยืนยันคำที่อาจารย์ท่านว่านะครับไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงถ้าเป็นภาษาไทยแต่สมมุติบางวัดท่านสวดเป็นภาษาบาลีไปก่อนแล้วนั่นแหละ แต่อยากให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ใช่ไหมครับอุ้ย เมื่อกี้สวดไปอ่ะคงฟังกันไม่รู้เรื่องอ่ะ เอาละไหนๆวัดเรานะครับสวดปาติโมกข์เป็นบาลีแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังกันอีกทีเถิดถ้าอย่างนี้เป็นไงครับได้ไหมครับ ได้แต่ไม่ใช่ได้เพราะว่าการสวดภาษาไทยได้เพราะว่าการสวดเป็นภาษาบาลีเขาถูกต้องแล้วด้วยดีอย่างนี้นะครับผมฉะนั้น พวกกรรมต่างๆนี่นะครับจะยักย้ายถ่ายเทยักเยื้องอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าให้ไปเป็นโดยประการอื่นนี่ไม่ได้และที่สำคัญนะครับทำไมผมถึงเน้นย้ำว่าถ้ามีโอกาสไปเรียนบาลีแล้วอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าไม่ต้องเป็นมหาก็ได้นะครับ แต่ต้องเรียน <laughs> ทีนี้ถ้าเรียนปุ๊บ นะครับแล้วเราก็รู้เรื่องของการออกเสียงนะครับมันก็จะทำให้เวลาเราไปสวด ไม่ว่าจะสวดปาฏิโมกข์ก็ดีนะครับมีโอกาสไปเป็นครูบาอาจารย์เป็นอนุสาวนาจารย์ก็ดีเป็นอุปัชฌาย์ จารย์ก็ดีนะครับก็สามารถสวดแล้วก็ออกเสียงได้ถูกอักขระแล้วถามว่ามันมีความสำคัญยังไงครับ เราท่านทั้งหลายที่เป็นพระมาได้เนี่ยปัจจุบันนะครับจะต้องสำเร็จด้วยยติจตุถกรรมวาจา ถ้าเกิดว่ามันวิบัตินะครับ องค์ห้าคือเขาเรียกว่าสมบัติห้านะครับคือมีอะไรบ้างมี วัตถุสมบัติปริสสมบัติสีมาสมบัติกรรมวาจาสมบัติแยกมาเป็นอนุสาวนาสมบัติกับยติสมบัติขาดอันใดอันหนึ่งนะครับ ท่านไม่เป็นพระนะ หนักไหมครับ หนักนะเป็นกรรมที่หนักฉะนั้น เราจึงต้องควรเรียนรู้ไว้ครับสำคัญมากเลยต้องเรียนรู้ไว้นะครับผมอันนี้ก็เพิ่มเติมในส่วนที่ของท่านอาจารย์นะครับได้บอกไว้แล้วนะครับทีนี้ตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่ค้างไว้คำว่าสมนุภาชนะแปลว่าอะไรนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ของผมท่านอาจารย์หมอก็ค้นได้แล้วนะครับก็อยากให้ท่านอาจารย์ได้ชี้แจงในหลักของทางไวยากรณ์นิดหนึ่งนะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับผม
ขอโอกาสครับ
นิมนต์ครับ
คือสมนุภาสนกรรมนี่ หมายถึงกรรมที่ สั่งสอนใช้คำว่าตามสอนหรือตามสั่งสอน ด้วยดีนะครับผมจำได้ว่าก่อนที่จะ สวดสมนุภาสเนี่ยจะต้องมีการ บอกกล่าวแล้วก็ชี้แนะให้กับภิกษุที่ มีความเห็นผิดใช่ไหมครับอาจารย์ต้องมีการชี้แนะมีการแนะนำก่อนว่า ครับต้องมีการสั่งสอนก่อนใช่ไหมครับอาจารย์ ครับครับ อบรมก่อนให้ ให้เห็นโทษ ครับไม่ควรที่จะทำอย่างนี้ไม่ควรทำตามภิกษุที่ทำสังฆเภทอย่างนี้ครับมีการสั่งสอนก่อน เมื่อสั่งสอนแล้วเกิดว่า ไม่ยอมเปลี่ยนถึงจะสวดสมนุภาสเพราะฉะนั้นกรรมอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการสั่งสอนอยู่นะครับเพราะว่าจะต้องทำการสั่งสอนก่อนถึงจะสวดได้ก็เลยตั้งชื่อกรรมนี้ว่าสมนุภาสนกรรมนะครับ
เดี๋ยวผมขอเสริมตรงนี้นิดนึงเรื่องการสวดปาฏิโมกข์เป็นภาษาไทย ก็อยากจะชี้ให้เห็นนะครับคำไหนที่ ที่ท่านบอกให้ใช้ภาษาถิ่นนั้นๆได้ พระอรรถกถาจารย์หรือพระฎีกาจารย์จะเป็นคนบอกไว้ บอกไว้เองอย่างเช่นคำบอกวัด ปริวาสวัดมานัต แล้วก็ คำพวกนี้มันสามารถพูดเป็นภาษาถิ่นนั้นๆได้เลย หรือคำแสดงอาบัติพวกนี้นะครับเป็นใช้ภาษาถิ่นนั้นๆได้เลย ส่วนอันไหนที่ท่านไม่ได้บอกว่าเป็นภาษาถิ่นนั้นๆเนี่ยก็ท่านก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความสำคัญที่ต้องใช้ หลักของภาษาบาลี นะครับโดยที่ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะมันมีความสำคัญของมันอยู่มันต้องใช้หลักของภาษา ในเรื่องของสังฆกรรมต่างๆนะครับเพราะความเป็นพระหรือเป็นเณรมันต้องใช้ภาษาบาลี อาจจะมีสำนักที่บางสำนักที่คิดอย่างนี้ ก็ขอให้เราเข้าใจว่าเออมันเป็นความคิดที่ ที่ไม่ได้ศึกษามาตามลำดับ ของพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเป็นความคิดขึ้นมาสำหรับเราก็สามารถคิดได้แบบนั้นผมก็เคยคิดเอ๊ะทำไมไม่พูดให้มันเป็นภาษาให้มันรู้เรื่อง นะครับตั้งแต่ต้นยันจบเลยเนี่ย เราก็ไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยรอแต่สาธุอย่างเดียวไม่แต่คำบวชก็ไม่เห็นมันจะรู้เรื่องสักอย่างแม้แต่คนบวชก็ เออผมบวชมาเองผมก็งงเออผมเป็นพระแล้วเหรออ่ะเป็นก็เป็นว่ะทำนองนั้นใช่ไหมครับแต่ทำไมไม่พูดให้มันรู้เรื่องว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราจะไปโทษท่านไม่ได้เพราะเราไม่ไม่ไม่รู้เรื่องในเรื่องของภาษาเนี้ยมันมัน สังฆกรรมไหนที่มันควรใช้ภาษานั้นที่ท่านอนุรักษ์มาอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้นะครับแม้แต่ บางทีบางครั้งเราจะยกคำสอนของพระพุทธเจ้าไปสู่ภาษาสันสกฤตอะไรเนี่ยพระองค์ทรงยังทรงห้ามเลยแสดงว่าภาษาบาลีมีความสำคัญ นะครับมันเป็นภาษาที่รักษา คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้จริงๆนะครับภาษาใดที่รักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ภาษานั้นเรียกว่าภาษา บาลีนะครับนั่นก็ให้เราสรุปอย่างนี้ว่าส่วนคำพูดไหนที่จะสื่อภาษาถิ่นนั้นๆได้พระอรรถกถาจารย์หรือพระฎีกาจารย์จะบอกเอง แต่ถ้าคำไหนที่ท่านไม่ได้บอกไว้ก็ใช้ภาษาบาลีไปเหอะครับไม่ตายแน่นอนครับและรับประกันว่าเป็นพระแน่นอนนะครับ
ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับนิมนต์ครับ
ครับ ขออนุญาตครับ เคยไปสำนักของเพื่อนภิกษุ ก็ในวัดไม่มีพระสวดปฏิโมกข์ได้ ทีนี้เขาก็ใช้วิธีเปิดหนังสือสวดปฏิโมกข์ถามว่าแบบนี้จะได้หรือเปล่าครับ
เปิดเลยนะครับขออนุญาตตอบคำถามนะครับ คือถ้าโดยแท้จริงแล้วนะครับท่านก็ต้องการให้ให้ทรงไว้นะครับเปิดเปิดและสวดนี่นะครับก็คือไม่มีแต่ท่านจะพูดถึง มีอันตรายหรือว่ามีเหตุที่ทำให้สวดย่อได้นะครับคือถ้ากำลังของภิกษุวัดนั้นเนี่ยสวดไม่ได้จริงๆ ทุกอุเทศนะครับปาติโมกข์จะมีทั้งหมดห้าอุเทศมีอุเทศอะไรบ้างก็มีนิทานุเทศปาราชิกุเทศนะครับอนิยัตอนิยุตุเทศ อ่าขอโทษข้ามมาละสังฆาทิ สังฆาทิเสสุเทศอนิยตุเทศแล้วก็ อ่าเป็นวิถารุเทศซึ่งจะรวมตั้งแต่ อ่านิสกียปาจิตตีไปนะครับจนถึง อ่ารวมอธิกรณสมถะเลยทีนี้ท่านก็จะแสดงไว้ว่า กรณีเราสวดไม่ได้หมดนะครับแม้กระทั่งได้แค่อุเทศเดียว คือนิทานุเทศนะครับซึ่งความยาวจะแค่แค่หน้าเดียวเองแต่ตอนนั้นเราต้องพยายามก่อนนะครับพยายามแล้วถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับ ท่านก็จะแสดงไว้ว่าสามารถสวดสวดย่อได้ แต่กรณีท่านจะแสดงไว้กรณีอย่างเช่นจำพรรษาเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญนะครับเนื่องด้วยว่าถ้าเราจำพรรษาหรืออยู่ในที่ที่ในอาวาสนั้นไม่มีภิกษุที่สวดปาฏิโมกข์ได้นะเราต้องอาบัติทุกกฎเลยนะครับ ฉะนั้นในจำนวนวัดนั้นมีเป็นร้อยรูปเรารูปเดียวสวดปาฏิโมกข์ได้เนี่ยเราจะคุ้มอาบัติให้ภิกษุรูปอื่นได้เลยฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วท่านแสดงไว้ยังไงท่านแสดงไว้ว่าถ้ามันหาใครที่สวดไม่ได้จริงๆนะครับพึงส่งภิกษุรูปหนึ่ง สัตตหะไปก็ได้เลยครับเพื่อไปเรียนปาฏิโมกข์นี่แหละ เรียนให้ได้แล้วก็กลับมา คือต้องมีความขวนขวายมีความพยายามที่จะให้สวดได้นะครับ ไม่มีในที่ใดๆเลยที่ท่านแสดงว่าให้เปิดนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเรามองจริงๆนะครับสัพพีติโยอ่ะพาหุงสหัสละเรายังท่องได้เลยพาหุงนี่ยาวกว่านิทานุเทศนะครับผมว่าพาหุงนี่ประมาณสองหน้าได้เนาะพาหุงสหัสนี่แล้วทุกรูปเวลาบวชมานะครับยิ่งพระแถวต่างจังหวัดนี่ท่านต้องหุงข้าวให้สุกนะต้องหุงข้าวเคยเคยไหมครับใครอยู่ต่างจังหวัดนะโอ้เน้นนะย้ำมากเลยพาหุงนะครับผมเชื่อเลยว่าถ้ารูปใดสวดพาหุงได้ผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าท่านสามารถท่องนิทานุเทศได้ เบื้องต้นฉะนั้นถ้าจะให้ผมตอบนะครับก็คือว่า ไม่ไม่สมควรนะครับที่ที่จะเปิดที่จะเปิดดูควรพยายามขวนขวายด้วยตนเองนั่นแหละเพื่อที่จะให้ทรงจำได้นะครับ คือทำโดยประการใดก็ได้นะครับซึ่งผมมั่นใจว่าในส่วนของนิทานุเทศถ้าท่านขวนขวายจริงๆเนี่ยได้แน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมองอยู่ว่าอยู่ที่การปลูกฝังด้วยอย่างผมเองนะครับขอต้องขอโอกาสยกตัวเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นการยกตนนะครับ ผมสวดปาฏิโมกข์ได้ตั้งแต่พรรษาแรกแต่ถามว่าทำไมผมถึงได้อย่างนั้นเนื่องด้วยว่าผมมีกัลยาณมิตรที่ดี ที่ไม่เคยบอกผมว่าโอ้ยท่านต้องรอห้าพรรษานะท่านถึงจะท่องปาฏิโมกข์ได้ไม่งั้นท่านจะเป็นบ้าไม่มีนะครับมีแต่ทุกคนสนับสนุนมีแต่ทุกคนบอกว่า ถ้าเราเป็นพระเราไม่รู้วินัย ถึงเราจะท่องได้เราจะรู้ความหมายหรือไม่รู้ความหมายก็ตามแต่มันจะ ทำให้อะไรครับเหมือนกับเราเป็นคนที่เราอยู่ในใต้กฎหมายของไทยแต่เราไม่รู้กฎหมายเลยแม้สักข้อเดียวอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ มันมีโอกาสทำพลาดสูงใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับเป็นพระแต่ถ้าไม่รู้วินัยของพระเลยฉะนั้นเนี่ย เดือนแรกที่ผมมีโอกาสไปอยู่วัดเขาสนามชัยก็เดือนโดนนะครับโดนบังคับไปท่องแต่บรรยากาศที่ท่องเนี่ยคือทุกรูปท่องนะครับปีนั้นผมจำได้ว่ามีสามเณรแปดรูปเขาท่องปาฏิโมกข์ได้ห้ารูป ถ้าสามเณรท่องได้ผมเชื่อว่าทุกท่านทั้งหลายก็ท่องได้นะครับนะที่เหลือก็ท่องส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับผมก็สามารถที่จะส่งปาฏิโมกข์ได้ในพรรษาแรกนั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่านะครับทุกท่านเนี่ยก็ทำได้แต่ถ้าเกิดเกิดกรณีอย่างนั้นจริงๆนะครับขวนขวายไว้เถอะครับสมมุติว่าเราไม่สามารถไปชี้ให้เพื่อนขวนขวายได้ตัวเราเองนี่แหละ ตัวเราเองนี่แหละผมเชื่ออย่างเชื่อของการการสร้างบรรยากาศถ้าเราขวนขวายเราท่องนะโอ้เอาให้เสียงดังเลยไม่ต้องอายใครแล้วครับท่องวินัยของพระพุทธเจ้าโอ้ตื่นเช้ามาก็เอาเลยครับ กิ่งสังกสะปุปกิจจังปาริสุทธิงยสมันโตอโรเจทะเอาให้ลั่นวัดเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ยินปุ๊บมันเป็นไงฮึด มันฮึกเหิมนะยิ่งการท่องอะไรแล้วมีเพื่อนครับมันจะมีกำลังใจ ท่องทำให้เป็นกิจวัตรที่สำคัญการท่องปาฏิโมกข์จะให้สำเร็จนะครับ ความต่อเนื่อง อย่าเป็นลักษณะของการเช้าชามเย็นชาม คือคุณต้องท่องทุกวันได้มากได้น้อย ไม่ไม่เป็นปัจจัยนะครับทำเป็นม้าก็ได้อย่างที่ผมทำก็คือว่าคุณจะท่องวันละบรรทัดก็ได้ช่วงแรกๆเรายังไม่คล่องครับบรรละบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดก็ได้นะครับทำอย่างนี้ถ้าทำทุกวันปุ๊บเมื่อเราติดเป็นนิสัยอะเวลาเราไม่ท่องมันเหมือนจะขาดอะไรไปที่สำคัญไปข้างหน้าต้องทวนข้างหลังด้วยนะครับคือไม่ใช่มุ่งจะไปข้างหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่ไม่ทวนข้างหลังเลยก็มีโอกาสที่เมื่อเราเลือนข้างหลังข้างหน้าก็ท่องได้ยากแล้ว ท้ายที่สุดเราจะท้อแท้ นะครับฉะนั้นคำถามสั้นๆเมื่อกี้ตอบยาวนิดนึงนะครับก็เพื่ออยากปลูกศรัทธาให้ท่านทั้งหลายได้มีวิริยะอุตสาหะในการที่จะทรงจำภิกขุปาติโมกข์แล้วก็มีโอกาสก็ทรงจำภิกขุณีปาติโมกข์ได้นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นองคุณในการพ้นนิสัยด้วยนะครับ โอกาสที่เราจะไปหาภิกษุนะครับที่จะมาให้นิสัยเรานี่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเราสร้างตัวเราเองอ่ะให้เป็นภิกษุที่เป็นนิสยมุจนะกะนะจะง่ายกว่าองคุณข้อแรกนะครับคืออะไรก็คือท่านจะมีคาถาไว้ว่าวาจุกคตาวะกาตพาทเวปิปะคุณามาติกาคือพึงทรงจำมาติกาทั้งสองให้ช่ำชองคล่องปากมาติกาทั้งสองในที่นี้ก็คือหมายถึงภิกขุปาติโมกข์และก็ภิกขุนีปาติโมกข์ไม่ใช่เฉพาะภิกขุปาติโมกข์อย่างเดียวนะครับภิกขุนีปาติโมกข์สามร้อยสิบเอ็ดข้อก็ต้องทรงจำไว้ด้วย นะครับงั้นก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ไม่เคยเห็นปาฐะที่ว่าเปิดให้ท่องเนาะแต่ถ้าพยายามขวนขวายให้ได้อย่างน้อยหนึ่งอุเทศแล้วก็ชักสุตตบทคือการสวดย่ออันนี้ก็เห็นว่ายังยังเป็นทางที่ทำได้นะครับ มีครูบาอาจารย์ท่านใดจะเสริมไหมครับ แต่ถ้าพยายามขวนขวายให้ได้อย่างน้อยหนึ่งอุเทศแล้วก็ชักสุตตบทคือการสวดย่ออันนี้ก็เห็นว่ายังยังเป็นทางที่ทำได้นะครับ มีครูบาอาจารย์ท่านใดจะเสริมไหมครับ ถ้าไม่มีผม ขอผ่านเนาะต่อไปตกลงเสขิยะมีในพระไตรปิฎกหรือไม่ นิมนต์ครับท่านอาจารย์ครับ
มีครับ ไม่มีพระไตรปิฎกที่ประมาจากไหนล่ะ <laughs> นะครับ ศีลทั้งหมดนะมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ นะมีอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมด แต่ว่าคัมภีร์รุ่นหลังอย่างเช่นคัมภีร์วินยสังคหะโอขออภัยทีคัมภีร์กังขาวิตรณีท่านจะไปสรุปออกมา ไว้เป็น อีกประเทศหนึ่ง ก็เพื่อจะเป็นกุญแจไขเข้าสู่พระไตรปิฎกวินัยปิฎกนะครับ หรือคัมภีร์อะไรหลายๆคัมภีร์แต่ที่เห็นที่เอาปาฏิโมกข์ทั้งสองมาอธิบายก็มีกังขาวิตรณีเนี่ยนะครับมีอยู่เล่มเดียว ส่วนคัมภีร์อื่นก็แยกไปอธิบายขันธกะนู่นบ้างขันธกะนี้ประมวลความวินัยปิฎกทั้งหมดบ้าง วินัยปิฎกเนี่ยนะครับในไม่ใช่เฉพาะเสขิยวัตรหรอกมันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละนะครับ มีแน่นอนถ้าเมื่อเปิดให้นะเอาฉบับบาลีจะเปิดให้ดู นะครับมีนะครับ มีเพราะอยู่ในในส่วนของมหาวรรคนั่นแหละนะครับ วิภังค์พวกนี้นะก็จะมีอยู่ในที่นั้นแหละว่าไปเปิดอ่านได้นะครับมีแน่นอน นะครับ ว่าไงครับมีไหมฮะ ครับ
ตกลงก็เคลียร์นะครับท่านอาจารย์ก็ยืนยันว่ามีนะครับมีแน่นอนนะครับ คิดว่า รูปที่ถามเนี่ยอาจจะสงสัยว่าบางตอนนี้บางที่บางสถานที่บางแห่งก็บอกว่า ไม่มีใช่ไหมครับมีแค่ร้อยห้าสิบเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้น่าจะเรื่องเกี่ยวกับของการตีความเรื่องบาลีด้วยครับศัพท์ที่ที่แปลว่ายิ่งตรงนั้นนะครับที่ว่าเพราะบางท่านไปแปลว่าล้วนก็กลายเป็นร้อยห้าสิบล้วนอะไรอย่างงี้นะครับแต่ใช่สาธุนะครับตรงนั้นสาธิกังนะครับซึ่งตรงนั้นจะแปลว่ายิ่งนะครับร้อยห้าสิบอีกเกินนะยิ่งเกินนะครับนะเกินร้อยห้าสิบนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของบาลีนะครับ ต่อมานะครับ ที่มาแล้วก็บวกจุดประสงค์ที่ต้องประเคนให้ครบองค์คืออะไร <laughs> ใครตอบดีครับอาจารย์ครับอ่านิมนต์ครับ
ครับ ตอบง่ายนิดเดียว คือจะได้ฉันได้ ถ้าไม่ครบองค์ก็ฉันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นต้องการให้ฉันได้ก็ต้องให้ครบองค์ห้าถึงฉันได้ ไม่งั้นท่านก็นั่งมองทำตาปริบๆไปก่อน
อ่านะครับขอเสริมท่านอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใช่จะเพียงฉันได้อย่างเดียวนะครับ อ่า ก็ไม่ใช่ว่าเอามือซ้ายประเคนมือขวาให้ทำนองนี้นะครับ คือให้มันมีหลักการและเหตุผลในธรรมวินัยของพระอริยเจ้าสักนิดหนึ่งนะครับ หลักการและเหตุผล การประเคนในธรรมวินัยของพระอริยเจ้าก็อย่างที่ว่าไปแล้วในองค์ประเคนต้องประกอบไปด้วยองค์ องค์เท่าไหร่นะ องค์ห้าประการนะครับ เป็นต้นในในในที่นั้นนะครับ ก็วินัยส่วนอื่นๆอย่างเช่นสิกขาบทและสิกขาบทมันยังมีองค์ประกอบก็เรียกว่าองค์ของสิกขาบท นะครับ พวกกฐินก็ดีมันก็ยังมีองค์ประกอบของการจะเป็นกฐินมันต้องมีองค์ประกอบยังไงบ้างปริวาสกรรมอุปสมบทมานัตอะไรต่างๆมันยังมีองค์ประกอบได้ แต่นั้นหลักของการประเคนถึงแม้จะเป็นเรื่องแค่เรื่องขบเรื่องฉันพระพุทธเจ้าก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยก็พิถีพิถันนะครับบังคับสาวก นะครับ ให้ฉันแบบไม่ต้องมีใครมาดูถูกได้ บางที่บางแห่งนะครับเห็นประเคนแล้วก็แหมนะผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับดูแล้วสมเพศมันน่าสงสัยไอ้พระทำไมฉันพิสดารจัง ประเคนพิสดารจังไอ้แบบเนี้ยครับแต่โต๊ะยาวๆอยู่ฝั่งโน้นหัวท้ายฝั่งนี้ประเคนฉันได้หมด บางทีบางที่บางแห่งเนี่ยแค่มาวางไว้เฉยก็ฉันได้แล้ว เอ้ผมว่ามันมันจะง่าย ง่ายไปหน่อยละมั้งนะครับผมว่าพระมันน่าจะพิถีพิถันอะไรมากไปกว่านี้หน่อยนะครับ บางทีดูง่ายเกินไปมันก็จะเหมือนเออเราเป็นหมูเป็นหมาหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหมครับ เออมันก็ดูให้มันเหมือนพระหน่อยนะครับจะฉันอะไรสักทีหนึ่งเนี่ยพุทธเจ้าบัญญัติอะไรมีเหตุผล จุดประสงค์ก็ยังบอกไว้แล้วนะเพื่อจะให้มัน ฉันได้นั่นเองและมันเป็นองค์ประกอบของการขบฉันก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันต้องพิถีพิถันนิดนึงไม่ใช่ปล่อยปละละเลย เรื่องของจีวรเรื่องการการขบการฉันอาหารก็ดียารักษาโรคก็ดีการใช้สอยเสนาสนะก็เพื่อเป็นปัจจัยพวกเราท่านหลายมีการฝึกหัด ตัวเองให้มันเป็นระบบระเบียบของพระอริยเจ้าทั้งหลายนั่นเองนะครับเราจะเอาความรู้สึกของเรา ไปคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราบวชในศาสนาของพระอริยเจ้านะครับเราไอ้ปุถุชนคิดมาก <laughs> นะครับคิดแบบไม่ถูกกันลองเนี่ยนะถ้าเราคิดแบบไปตามพระอริยเจ้าก็เรียกว่าตามกระแสตามแนวทางของพระอริยเจ้าทั้งหลายแต่คิดนอกแบบนอกแผนแล้วก็มันก็ไม่ถูกไม่ควรนะครับ ก็เอาตามนี้นะครับก็ทำตามที่ท่านว่าไว้นะครับเราศึกษาแล้วก็ทำตามมันก็ไม่เห็นมันเรื่องยากวุ่นวายตรงไหน แต่ที่มันดูดูยุ่งยากและวุ่นวายก็คือเราไม่ศึกษาและก็ไม่ทำตามเท่านั้นเองนะครับ
ขอบคุณครับ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ท่านว่านะครับ อย่างท่านอาจารย์พระครูนะครับท่านก็บอกว่าก็เพื่อให้เราฉันได้ <laughs> ก็ถูกต้องนะครับแล้วท่านอาจารย์ก็บอกว่าก็เพื่อคล้อยตามพุทธอาณาหรือพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้าก็ใช่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนของ สิกขาบทเวลาที่บัญญัติมาให้เรานึกถึงเวลาพูดถึงองค์นะครับมันจะต้องครบเพราะถ้าขาดมันจะไม่ครบองค์เช่นว่าถ้าพูดถึงผมขอยกตัวอย่างองค์องค์ของอาบัติเหมือนกัน เช่นว่าเรื่องของการฆ่าสัตว์ใช่ไหมครับ มีนัก อภิธรรมอยู่ด้วยเนาะขอพูดถึงเนี้ยจะได้เห็นภาพชัด ปาโนสัตว์มีชีวิตปานสัญญิตารู้ว่าสัตว์มีชีวิตใช่ไหมครับ แล้วก็อะไร วัฏกจิตตังมีจิตคิดจะฆ่านะครับวายาโมหรืออุปกโมมีความพยายามใช่ไหมเตนะมรณังสัตว์นั้นตายด้วยความพยายามนั้นแล้วถ้ามันขาดไม่ครบทั้งห้าเนี่ยครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ถือว่า ศีลขาดในข้อนี้ไหมครับ ไม่ขาดน่าเหมือนกันครับองค์ของการประเคนก็ฉันใดก็ฉันนั้นถ้ามันครบไม่ครบองค์ปุ๊บมันก็ไม่ถือว่าเป็นอันประเคนฉะนั้นก็เลยจะต้อง เขาเรียกอะไรคล้อยตามนะครับพุทธอาอาณาของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็เพื่อให้เราฉันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับ